ครับผมเดี๋ยวลองตีช่องนี้ดูครับ นะครับ มันเป็นช่องเป็นหลืบเข้าไปนะครับ ลองดูครับ โอ้โหโดนแล้วครับ ออกมากัดนะครับ น่าจะตามออกมาจากข้างในแล้วครับ เต็มปากครับแบบนี้ ก็ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ เพราะว่าเห็นสภาพด้านหน้าไหมครับ มัน มันค่อนข้างรกนะครับ เวลาเราเอาปลาขึ้นเราก็รีบเลยครับ เวลามันเผินเผินหัวขึ้นมานะครับ เรารีบรีบดึงให้มันเข้ามาเลยครับ ถ้าปล่อยไว้บางทีมันจะเข้าไปพันพวกหญ้าสวะด้านหน้าได้นะครับ นะครับ ตัวนี้กัดเต็มๆครับ เข้าเต็มปาก เข้าไปในคอนะครับ เดี๋ยวเพิ่งดิ้น นะครับ เข้ามิดไปเลย เป็นเหยื่อหยดจั้มนะครับผม เป็นปลาช่อนไซส์สวยทีเดียวครับ อ่า การเลือกตีหมายตรงนี้นะครับ คือส่วนมากเนี่ยปลาเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ตามน้ำตื้นนะครับ แล้วก็แนวตามช่องแบบนี้ครับ ที่มันเป็นเป็นช่องๆนะครับ อ่า ให้เราตีขึ้น ถ้าตีขึ้นชายหญ้าได้ให้ตีขึ้นชายหญ้าเลยครับ แล้วก็ค่อยๆลากลงลากลงมานะครับ ให้เหมือนธรรมชาตินะครับ ปลามันก็ตีไปสองสามไม้ครับ มันก็น่าจะอยู่แถวนั้นพอดีครับ ออกมากัด ได้ผลครับผม ที่โล่งๆก็ใช้งานได้ได้นะครับ หยดจั้มครับผม สุดยอดมากครับ